สายพญานาคนะครับห้ามพลาดนะฮะบอกเลยว่าตะการตาสุดๆผมบอกเลยที่สุดในประเทศไทยดีกว่าอะที่สุดในโลกก็ได้อะ คนไหนสายพญานาคนะฮะหรือไม่สายพญานาคก็ตามที มาเที่ยวมาชมมาดูได้เลยครับผมความสวยงาม คือศักดิ์สิทธิ์มากครับผม สวัสดีทุกท่านเลยด้วยกันนะครับวันนี้ผมกับหยมจะพาทุกท่านไปเที่ยววัดมณีวงศ์แต่มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ผมยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคือไมค์คลิปตอนที่เราเช็คก่อนถ่ายทำเสียงทุกอย่างมาหมดครับเช็คหมดโอเคทุกอย่างได้หมดแล้วพอถึงเวลาไมค์กลับไม่ได้ยินเลยปิดสนิทแต่พอเราออกจากวัดไปนะครับไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลต่อไมค์ใช้ได้ปกติแต่ในวัดใช้ไม่ได้เลยสักเสียงเดียวก็ใช้ไม่ได้ผมยังหาคำตอบไม่ได้หรือว่าผมไม่ได้ขอก่อนเข้าไปถ่ายทำบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆและสวยงามมากครับเป็นยังไงตามผมก็หยมเข้าไปดูได้เลยครับพอเข้ามาด่านแรกนะครับทุกท่านนะฮะจะต้องลงทะเบียนผ่านจุดคัดกรองโควิดนะครับผมวัดอุณหภูมิ พอเข้ามาด้านในปุ๊บท่านก็จะได้เจอรูปเหมือนเนี่ยเกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะฮะ เราก็ตักบาตรด้วยเหรียญนี่แหละครับผมก็จะมีบริการอยู่ด้านหน้านะฮะ แล้วก็ใส่วนไปแต่ผมจำไม่ได้ว่าพระกี่รูปนะแต่เยอะมากครับผมเกจิดังๆทั้งนั้นเลยอันนี้คือจุดแรกเลย ในวัดมณีวงศ์ ตรงจุดนี้คือบันไดทางเข้าที่จะเข้าไปห้องโถงใหญ่ ที่มีองค์พญานาค เยอะมากในนั้นและ วิจิตรการตาด้วยที่ท่านดูอยู่คือผมอธิบายกับหยมอยู่คุยกันอยู่ฮะแต่ว่าไมค์คลิปไม่ดังจริงๆครับผม ยังดีที่ยังถ่ายทำได้ บางเจ้านะครับ ไปถ่ายทำไม่ได้ขอ กล้องนี่กดไม่ติดเลยครับผมไม่ติดเลยครับคุณกดยังไงก็บันทึกภาพไม่ได้แต่ผมยังดีนะฮะยังภาพยังออกมาได้อันนี้เราสองคนก็กำลังเดินเข้าไปแล้วครับผม พอเข้ามาในปุ๊บทุกท่านจะต้องถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะฮะแล้วก็ ด่านแรกเลยคือ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นองค์แรกของวัดนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะฮะพญานาคยังไม่มานะครับ คือตั้งองค์ท่านก่อนเลย เมื่อก่อนตรงพื้นที่ตรงนี้เป็นป่า แต่ตั้งองค์ท่านก่อนเลย และพญานาคก็มาสร้างทีหลังแต่องค์ท่านเนี่ยคือองค์ปฐมบทเลยคือองค์แรกเลยครับ คือสวยงามมากนะฮะด้านนอก ผมบอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะครับ คนไหนยังไม่เคยไปก่อนจะเข้าประตูเหมือนในภาพเนี่ยคุณแตะประตูก่อนนะฮะคุณแตะประตูทางเข้าก่อนนะครับผมแล้วก็บอกว่าลูกหลานขอเข้ามาสักการะบูชาองค์ปู่พญานาคทุกพระองค์ในห้องโถงแห่งนี้ เมื่อทุกท่านเดินผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะมีจุดบริการเครื่องสักการะบูชาองค์พญานาคในชุดก็จะมีเทียนหนึ่งเล่มน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็พวงมาลัยแห้ง ที่ผมกำลังจะสักการะบูชาอยู่คือพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมานะฮะ องค์พญานาคราชผู้เป็นใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือคำชะโนดนั่นแหละแต่องค์ท่านสวยมากครับผม ก็จะมีคนกราบไหว้ตรงจุดนี้ทุกท่านเข้ามาต้องกราบไหว้นะครับผม ห้ามพลาดเด็ดขาด วิจิตรการตามากอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะ มีข้างในอีก แล้วจะเป็นประตูทางโถงเข้าไป นี่คือเข้ามาในแล้วนะครับบอกเลยว่าตาการตาสุดๆผมบอกเลยที่สุดในประเทศไทยดีกว่าอะที่สุดในโลกก็ได้อะ คือบุญมากนะครับคือ ผมอยากทุกท่านได้ไป สายพญานาคนะครับห้ามพลาดนะฮะ เข้ามาแล้วจะเจอองค์พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่เลยด้านใน แล้วก็นี่เป็น พญานาค มีหลายตระกูลมากครับผมนะฮะ ไม่รู้ว่า ใครนับถือสายไหนจะองค์สายเขียวสายทองสายดำสายสีลุ้ง อยู่ในนี้หมดครับ ไม่ว่าคุณอยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคอะไรก็แล้วแต่คุณต้องไปให้ได้คุณต้องมาวัดนี้ให้ได้คุ้มมากครับผมคือสวยงามมาก ที่ท่านได้ชมอยู่ตอนนี้เป็นสมบัติพญานาคนะครับผม คือเป็นทองหมดเลยฮะคืออลังการมากผมเข้าไปผมตกใจเขาบอกโอ้โห ทำไมมันสวยงามขนาดนี้ นี่คือสมบัติของพญานาคนะ อันนี้ก็จะเป็นทางเดิน มีบางส่วนตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จกำลังสร้างอยู่ ขนาดยังไม่ครบ 100% นะครับ ยังสวยงามขนาดนี้เลย อันนี้คือพญานาคนะฮะ ตระกูลต่างๆ อันนี้ก็เป็นปู่ฤาษีนะครับ ปางพญานาคครับ คือวิจิตรการตามาก ต้องมาให้ได้ครับผม วัดมณีวงศ์ นครนายก คนไหนสายพญานาคนะฮะ หรือไม่สายพญานาคก็ตามที มาเที่ยวมาชมมาดูได้เลยครับผม ความสวยงาม ผมบอกเลยว่าที่สุดในโลกก็ได้ฮะ คือที่นี่ฮะ นี่คือพญานาคเก้าเศียรนะครับผม คืออลังการมาก อันนี้คุณหยมกำลังถูคล้องอยู่นะฮะ ไม่รู้ถูทำไมถูให้แบบ โชคดีตีคล้องด้วยนะ ตอนนี้คุณหยมกำลังตี แต่ว่า เสียงไม่ได้ยินนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนพูดอยู่ข้างหน้าองค์สมเด็จพระนเรศวร ก็ได้อธิบายว่าข้างในบรรยากาศเป็นยังไง ทุกคนเข้าไปอย่าคุยทะลึ่งตึงตังกันนะผม อย่ามาคุยตลกเล่นกันนะไม่ได้เลยนะครับ คือศักดิ์สิทธิ์มากครับผม และส่วนซ้ายมือที่ผมให้กล้องแพนไปเนี่ย คือคนรอคิวเข้านะครับ นี่คือคนที่รอคิวเข้าข้างใน แต่พวกผมเนี่ยตอนที่เข้าไปเนี่ยคนยังเริ่มทยอยมาแต่ยังไม่เยอะ คนไหนที่ยังไม่เคยไปผมแนะนำให้ไปเช้าๆหน่อยครับผม ก็ฝากด้วยกันนะครับ EP นี้จังหวัดนครนายกยังมีที่เที่ยวอีก เรายังพาไปไม่หมด EP หน้าติดตามดูว่าผมจะพาไปที่ไหนจังหวัดนครนายก แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามช่อง P Success Channel ด้วยกันนะครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย วันนี้เราสองคนผมกับหยมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ